สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นกล้องระดับมือหนึ่งนะคะ เป็นกล้องยี่ห้อ Topcon รุ่น ATB2 ค่ะ ตัวนี้นะคะกำลังขยายจะอยู่ที่ 32 เท่าค่ะ สามารถส่องได้ไกล 400-500 เมตรนะคะ ระยะการมองเห็นภาพใกล้สุดไม่เกิน 0.3 เมตรค่ะ มีระบบอัตโนมัติ Compensator นะคะที่บวกลบ 15 ลิปดาค่ะ ความละเอียดในการทำระดับในระยะ 1 กิโลเมตรจะอยู่ที่บวกลบ 0.7 มิลลิเมตรค่ะ ระดับฟองน้ำนะคะ น้ำฟองกลมมีความไว 10 ลิปดาต่อ 1 มิลลิเมตรค่ะ มีจานองศานะคะอยู่ทุกๆระยะนะคะ ทุกๆขีดนะคะ จะมีขีดกำกับอยู่ที่ 1 องศานะคะ และมีโครงสร้างกันน้ำนะคะที่ IP66 ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีตัวฝาครอบเลนส์เป็นลักษณะนี้นะคะ และมีตัวกรองแสงนะคะ สามารถยืดหดได้แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของตัวปรับโฟกัสของเขานะคะ จะสามารถปรับระดับได้ 2 step ค่ะ จะมีความหนืดที่ step แรกนะคะ และสามารถปรับต่อไปได้อีกค่ะสำหรับราคาของกล้องระดับยี่ห้อ Topcon รุ่น ATB2 ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 19,500 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์แถมนะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะของ Topcon สีเหลืองค่ะ และไม้สตั๊บนะคะขนาด 5 เมตร รวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกล่องกันกระแทกลูกดิ่ง และผ้าเช็ดเลนส์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สินค้ายังมีรับประกัน 1 ปี ฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปีค่ะ ทางร้านยังมีบริการรับส่งตัวกล้องฟรีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเข้ามาดูตัวกล้องมาลองสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กซ์แวลูคลอง 2 รังสิตนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมเลยนะคะ ที่เบอร์ 02-102-6854 ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ add LINE @RSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ